เราจะทำอะไรกันคะ วิ่งแข่งกันใช่ไหม เข้าที่ เตรียมตัว ยัง ถอยไปก่อนถอยไปก่อนยัง เข้าที่ ระวัง ยกก้นโด่งยกก้นโด่งระวังแล้วระวัง ไป เร็ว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  โหพี่ขนุนเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน เริ่มตรงนู้นเริ่มตรงนู้นเริ่มใหม่เริ่มใหม่ถอยกันไปก่อนนะถอยไปก่อนไปเริ่มตรงนู้น
สีแดง
โอเค เอาใหม่ พี่ขนุนอยู่ตรงนั้นนะพี่ขนุนเป็นคนโตและวิ่งเร็วใช่ไหมต่อให้น้องน่านหน่อยได้ไหม ให้น้องน่านอยู่ตรงนี้น้องน่านมาสตาร์ทตรงนี้ น้องน่านมาสตาร์ทตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะหยุดโอเคน้องน่านเริ่มตรงนี้ นั่งลงเพราะพี่ขนุนก็เป็นคนโตก็วิ่งเร็ว ให้พี่ขนุนก็ต่อให้เราหน่อยเนาะ เข้าที่ ระวัง ไป โอ้โหเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว โอ้โห โอ้โห พี่ขนุนวิ่งเร็วมากเลยล่ะ เอาเร็วเร็วเร็ว ระวังล้มนะ โอ้โห เข้าเส้นชัยไปแล้วใครเข้าเส้นชัยได้ที่หนึ่งใครได้ที่สอง เอาอีกแล้วเหรอ โอ้ เย้ โอ้ พี่ขนุนวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ พี่ขนุนวิ่งเร็วนะเพราะพี่ขนุนก็ตัวโตแล้วเนาะ วิ่งเร็วเลยเหนื่อยปะนะ
นี่ยังไง
เหนื่อยไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าที่ก่อนเข้าที่ก่อนเข้าที่ก่อน เข้าที่ก่อน น้องน่าอยู่สีแดง เข้าที่ ระวัง ไป อ๋อโห เอาเร็วเร็ววิ่งเร็ว โอเคเหนื่อยแล้วพักก่อนพักก่อนลง พักก่อนพักก่อนนั่งพักก่อน พักก่อน อ้าว
อยากไปเล่นชิงช้า
ไปดิชวนพี่ขนุนไปดิคะชวนพี่ขนุนไป
อยากไปเล่นชิงช้า แป๊บนึงนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ดินน้ำมัน
ดินเบาดินน้ำมัน
ดินเบา
นี่ไง
อุ้ย
ดูหนูไหมน้องน่านใส่รองเท้าแล้ว เตรียมตัวชวนพี่ขนุนไปเล่นชิงช้าแล้ว เดี๋ยวรอพี่ขนุนแป๊บนึงนะ รอพี่ขนุนก่อนนะคะ เดินไปรอพี่ขนุนไป
ถ้าโจรมาเราต้องรีบไปแอบเลยนะตรงไหนอ่ะ เอาก็ตรงห้องน้ำ
รู้แล้วป้ารู้แล้วแอบตรงไหน
ตรงไหนอ่ะ โดนเห็น
ฮะ
เจอเห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็น
เห็นเหรอ เอาเห็นจริงเหรอ ไหนแอบแบบไหนแบบเนี้ยนะเอาเหรอ เอาเหรอโอเค รอพี่ขนุนแป๊บนึงหนู
แอบตรงนี้ก็เห็นขา ไป ไป ไป
นั่งคันไหนนั่งเป็ดเหรออันนั้นเรียกอะไรเป็ดป่ะ เป็ดหรือห่าน เป็ดหรือห่านเหรอ ขึ้นไปนั่งเลยค่ะขึ้นไปนั่งเลย
ปวดครูทำไม
อันนี้รถคุณครูลูกรถคุณครูเล่นได้ค่ะ
แล้วคุณครู
รถคุณครูค่ะนั่งเล่นได้เลยไปขึ้นไปเลยลูกขึ้นเป็ดอ่ะ
นั่นไหนเฮ้ยไม่ได้ดีเดี๋ยว
อันนั้นใช่พี่หนุ่มอันตราย นั่งเป็ด
เล่นชิงช้าได้เล่นสไลด์
อันนี้มันร้อนตากแดดมันร้อนเนี่ย จะเล่นชิงช้าไม่ใช่เหรอคะ
ยืด ยืดยืด นุ่มนุ่ม
นั่นขึ้นเป็นหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้อ
นั่น สอนด้วย
ขอด้วยเฮ้ย พี่ตามเราไง
อันนั้นตัวด้วงค่ะ อันนั้นตัวด้วงที่มันกัดต้นปาล์ม แต่นี่คือซอด้วง เป็นเครื่องดนตรีไทย มีซอด้วงมีซออู้แต่ที่คุณครูถือคือซอด้วง
สนุกอ่ะ อันนี้เป็นรถไฟ
รถไฟต้องนั่งสองคนสิ นั่งรถไฟกันไหม นั่งรถไฟไหม
ลงหน้าดูนี่นะ
ระวังตกนะลูก โอ้โหพี่ขนุนไม่กลัวตกเลยอ่ะ น่าเบาก็
มีพลัง แรงดี พี่ชอบนะ อุ้ยเพื่อนพี่เคย เราเคยเล่นเนี่ยแล้วโอ้โหเกือบขึ้นฟ้า ไม่เกือบแล้วเกือบถึงบนในเนี่ยแล้วอะบนหลังคา
แสดงว่าแกว่งแรงมาก
ผู้หญิงด้วยนะ
อันตรายนะ
ผู้หญิงด้วย
ถ้าตกมาดิโอ้โหหัวแตกเลยนะ
เล่นเป็ดอันนั้นอะไม่กลัวเลยเพื่อนบอกว่าไม่กลัวตก
ตกลงมาหัวแตกเลยนะ พี่หนุนก็ต้องจับนะไม่จับด้วยหัวแตกนะ
อยากรู้เรื่องป่า
นี่
เคยทำหนังเป็นไหมเคยไม่เคย
รถไฟจะไปไหนกัน
ไปจาก
จะไปสวนสัตว์เหรอคะสวนสัตว์ที่ไหนกันลูก
ที่เขาเขียว
เขาเขียวไปดูอะไรกัน
หมูเด้ง
ไปดูหมูเด้ง
เสือ
ดูเสือพร้อมแล้วยัง
มาแล้วจ้า
พร้อมแล้วยังไปกัน เลย ทำหน้าซิ่งด้วยหน้าทำหน้าซิ่งด้วย พี่หนุนนั่งหน้าซิ่งเลย
น้องน่าระวังขี้นกนะ
หน้าซิ่งเลย
น้องน่าระวังขี้นกนะ นี่ข้างๆเนี่ย หน้ามันเปื้อนเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสวนสัตว์กันก่อนงั้นเราบ๊ายบายก่อนนะ บ๊ายบาย